สนับสนุนการเดินทางโดย เอ็ม เอส ไอ Gaming Notebook
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเรา ไอ ที รีบอร์น เมย์ค่ะนี่เห็นเปิดรายการเหมือนเดิมนะ แต่บอกได้เลยว่าตอนนี้เนี่ยเรายังอยู่นอกสถานที่กันอยู่นะคะ เพราะว่ายังอยู่ในช่วงของงาน Computex Taipei ค่ะ และอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นไปนะคะ ในงาน Press Event ของ เอ็ม เอส ไอ ค่ะ เราจะเห็นได้ว่า เอ็ม เอส ไอ เขาจะมีการเปิดตัวโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ถึง สาม รุ่นนะ ทีนี้ตามคำเรียกร้องเลยเฮ้ยมีคนถามกันเข้ามาเยอะมากค่ะว่าเนี่ยนะ สเปคของมันแต่ละตัวเนี่ยเป็นยังไงดีไซน์ขอดูชัดๆใกล้ๆหน่อยได้ไหมอ่ะเราก็เลยจัดให้ตามคำเรียกร้องค่ะ นี่แอบมุดรั้วเข้ามาเลยนะ มาอยู่กันที่ เอ็ม เอส ไอ Headquarter ที่ประเทศไต้หวันเลยละค่ะ เรียกได้ว่าเป็นรีวิวด่วนๆจากพวกเรา ไอ ที รีบอร์น เลยนะคะ แล้วตัวแรกค่ะที่เมย์จะรีวิวให้เพื่อนๆดูในวันนี้ก็คือตัว GT75VR Titan คือต้องบอกก่อนว่าโน้ตบุ๊กทั้ง สาม รุ่นที่ เอ็ม เอส ไอ เขาเปิดตัวไปเนี่ย มันจะมาพร้อมกับคอนเซปต์ใหม่ที่ชื่อว่า Five Next Gaming Dimension ค่ะ ก็คือจะมีความพิเศษนะ อัปเกรดเพิ่มขึ้นทั้งในเรื่องของภาพ เรื่องของเสียง เรื่องของคีย์บอร์ด รวมไปถึงระบบระบายความร้อนด้วยค่ะ ทีนี้แต่ละตัวนะคะ มันจะมีความพิเศษยังไง เดี๋ยวมาดูกันทีละตัวเลยค่ะ นี่ขอเริ่มที่ดีไซน์ของเจ้าตัวนี้กันก่อนนะคะสำหรับตัวนี้ค่ะก็ยังมาในสไตล์ที่เรียกได้ว่าเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ เอ็ม เอส ไอ เขานะคะ เหมือนรถสปอร์ตแบบนี้เลย วัสดุที่ใช้ค่ะยังคงเป็นอลูมิเนียมสีดำลวดลายปัดเสี้ยนนะคะ ดูเรียบหรูดูดีดูพรีเมียมด้วย แล้วก็ตัดด้วยลายเส้นสีแดงทั้งสองฝั่งแบบนี้ค่ะ ตรงกลางนะคะเป็นโลโก้มังกรที่มีไฟ แอล อี ดี สีขาวด้วยค่ะ เวลาที่เราเปิดเครื่องนะ ส่วนตัวด้านล่างของเขาค่ะสองฝั่งเนี่ยนะคะก็จะเป็นช่องสำหรับการระบายความร้อนค่ะ ตัดขอบด้วยลายเส้นสีแดงแบบนี้นะ ดูสวยสดงดงาม แล้วก็ดูดุดันตามสไตล์ gaming ของเขาค่ะ ตรงกลางจะมีพอร์ตเชื่อมต่อมาให้เราใช้งานแบบครบครันเลยนะคะ พอร์ตแรกสุดค่ะจะเป็นช่องเสียบปลั๊กไฟเลี้ยง ถัดมาเป็นพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ค่ะ มีมาให้หนึ่งพอร์ต พอร์ต Thunderbolt ค่ะ Mini Display Port มีมาให้อีกหนึ่งพอร์ต แล้วก็ตรงนี้นะคะเป็น อาร์ เจ สี่สิบห้า ค่ะ อ่ะ ทีนี้ได้เห็นดีไซน์ด้านหน้าของมันกันไปแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างของเครื่องกันบ้างค่ะ ดีไซน์ด้านข้างตัวเครื่องค่ะ ก็จะมาพร้อมกับช่องสำหรับระบายความร้อนขนาดใหญ่นะคะ ถัดมาค่ะ มี ยู เอส บี สามจุดศูนย์ มาให้เราใช้งานเนี่ย สาม พอร์ต แล้วก็อันนี้จะเป็น Audio Jack แบบเคลือบ Gold Jack ด้วยนะคะ ก็จะมีทั้งตัว Line Out Line In ช่องเสียบไมโครโฟน แล้วก็หูฟังค่ะ อีกด้านหนึ่งนะคะ ก็จะมีนี่เลย ช่องสำหรับระบายความร้อนด้วยเหมือนกันค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นพอร์ตเชื่อมต่อมาให้เราใช้งานค่ะ ตรงนี้นะคะมี ยู เอส บี สามจุดศูนย์ มาให้ สอง พอร์ต ช่องเสียบ เอส ดี card แล้วก็สุดท้ายตรงนี้เป็น Kensington Lock ค่ะ ดีไซน์ด้านหน้าตัวเครื่องค่ะ พอเราพับฝาลงมานะคะ จะเห็นได้ว่านี่มีการเดินลายเส้นสีแดงมาแบบนี้ค่ะ ดู gaming สุดๆเลยนะ ตรงกลางค่ะ มีไฟแสดงสถานะมาให้ สาม จุด ดีไซน์ใต้ตัวเครื่องค่ะ ก็ยังคงมาในสไตล์ที่เรียกได้ว่าดูดุดันดู gaming นะคะ มาในโทนสีดำตัดกับสีแดงแบบนี้ค่ะ ก็คือตรงบริเวณนี้นะคะ จะเป็นตะข่ายที่เป็นสีแดงค่ะ ซึ่งเป็นช่องสำหรับการระบายความร้อนด้วยนะคะ แล้วโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ค่ะ ก็ยังคงมาพร้อมกับระบบระบายความร้อน Cooler Boost Titan นะ ที่จะมีพัดลมมาให้เราเนี่ยสองตัว ตัวหนึ่งระบายความร้อนให้กับตัว ซี พี ยู อีกตัวหนึ่งระบายความร้อนให้กับตัว จี พี ยู ค่ะ แล้วก็มี heat pipe มาให้ทั้งหมดเนี่ยสิบสอง เส้นเลยนะคะ ส่วนเรื่องของระบบเสียงค่ะ โน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะคะเขาก็ยังคงมาพร้อมกับระบบเสียงจากทาง Dyna Audio ค่ะ แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งเทคโนโลยีพิเศษนะคะ ที่เพิ่มเข้ามาก็คือเรื่องของ Giant Speaker ค่ะ ก็จะทำให้ความดังของเสียงมันเพิ่มขึ้นนะ คุณภาพมิติของเสียงก็จะดีขึ้นด้วยค่ะ ในส่วนของตัวบานพับของเขาค่ะ เราสามารถเปิดได้กว้างสุดเนี่ยประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็บานพับค่ะมีความแข็งแรงมากนะ ไม่ว่าจะเปิดปิดยังไงก็นี่ ไม่มีหักหรือว่าไม่มีงอแน่นอนค่ะ มาต่อกันที่หน้าจอกันบ้างค่ะ โน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะคะ มาพร้อมกับขนาดหน้าจอที่ใหญ่ถึง สิบเจ็ดจุดสาม นิ้วค่ะ แล้วก็ resolution ของมันนะ ระดับ Full เอช ดี เลย จอตัวนี้ค่ะยังเป็นจอแบบ ไอ พี เอส ด้วยนะ เพราะฉะนั้นเรื่องของความสวยงามของสีสัน มุมมองของภาพที่กว้างขึ้นเนี่ยจัดเต็มแน่นอนค่ะ แล้วหนึ่งในความพิเศษนะคะที่อยู่ใน five Next Gaming Dimension เนี่ยก็คือเรื่องของ refresh rate ค่ะ เพราะว่าจอตัวนี้นะคะ refresh rate สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ แล้วก็อัตราการตอบสนองเนี่ย ห้า millisec เท่านั้นเองค่ะ ทีนี้เทคโนโลยีเด่นๆของ เอ็ม เอส ไอ นะคะ อย่างตัว เอ็ม เอส ไอ True Color เนี่ยเขาก็ยังมีใส่มาให้ค่ะ เพื่อนๆสามารถเลือกค่า preset ได้เลยนะ ว่าเราอยากจะเล่นเกม อยากจะดูหนัง หรือว่าอยากจะทำงานออฟฟิศ มันจะปรับค่า contrast ความสว่างให้โดยอัตโนมัติค่ะ ด้านบนค่ะ เขาก็มีกล้อง web camera มาให้ หนึ่ง จุดนะคะ แล้วก็ไมโครโฟนอีก สอง ตัวตรงนี้ค่ะ มาต่อกันที่ตัว body ด้านในกันบ้างค่ะ โดยปกติแล้วนะ gaming notebook ตัวท็อปตัวแรงของ เอ็ม เอส ไอ เนี่ยเขาจะมาพร้อมกับ Mechanical Keyboard ค่ะ แล้ว layout การจัดวางของเขานะ ก็จะย้ายคีย์บอร์ดลงมาไว้ด้านล่าง แล้วก็ด้านบนค่ะ จะปล่อยเป็นพื้นที่โล่งๆไว้นะ โชว์ความสวยงามของโลโก้มังกรแทน แต่รุ่นนี้ค่ะมาพร้อมกับ Mechanical Key นะ แต่ว่าการจัดวางนี่มันจะเปลี่ยนไปแล้ว เอาคีย์บอร์ดมาไว้ข้างบนแทนค่ะ ทีนี้เมย์เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยต้องสงสัยว่าเฮ้ย Mechanical Keyboard แน่เหรอ มันดูก็เหมือน Chiclet Keyboard ธรรมดา บอกได้เลยว่าอันนี้เป็น Mechanical Key ตัวใหม่ล่าสุดจากทาง Steel Series นะคะ ก็คือตัว Rapid Key นั่นเอง คือตัวนี้เป็น Mechanical Key สำหรับ Gaming Laptop โดยเฉพาะค่ะ ระยะของปุ่มนะคะ มันก็จะสั้นกว่า Mechanical Keyboard ทั่วไปค่ะ เวลาเรากดปุ๊บ นี่ อัตราในการตอบสนองมันก็จะเร็วขึ้นนะคะ แล้วก็บอกได้เลยว่า feeling ในการกดเนี่ยดีมากๆค่ะ เสียงอย่างที่เพื่อนๆได้ยินนะ นี่ ก็เรียกได้ว่าถูกใจชาวเกมเมอร์เลยแหละ อีกเรื่องหนึ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาในส่วนของคีย์บอร์ดนะคะ ก็คือความสวยงามของมันเนี่ยแหละ เขาเรียกมันว่าเทคโนโลยี Per Key อาร์ จี บี ค่ะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะ นี่ แต่ละปุ่มค่ะมันจะมีไฟ อาร์ จี บี ซ่อนอยู่แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นลูกเล่นในการปรับสีไฟหรือว่าความสวยงามของไฟที่มันจะแสดงออกมาเนี่ย มันก็จะสามารถปรับได้มากขึ้นค่ะ ด้านล่างค่ะ เขาก็มี palm rest มาให้นะคะ มาในโทนสีเทาแบบนี้ครอบทับตัว body อีกทีนึงค่ะ ข้อดีของมันนะคะก็คือเวลาที่เพื่อนๆเนี่ยวางมือลงไปแบบนี้ค่ะ มันก็จะสบายมากขึ้นนะคะ เราก็จะสามารถเล่นเกมของเราได้นานยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ตรงนี้นะคะมี touchpad มาให้เราใช้งาน ซึ่งก็จะเป็นตัว body เดียวกันเลยกับตัว Palm Rest ค่ะ มีปุ่มคลิกซ้ายคลิกขวามาให้ด้วย และบริเวณนี้ค่ะเขาก็มีปุ่มมาให้เราใช้งานนะคะ ปุ่มแรกสุดเป็นปุ่ม power ค่ะ ถัดลงมาเป็นตัวเปิดปิดการทำงานของการ์ดจอแยกนะคะ ส่วนตัวนี้เป็นตัวเปิด Cooler Boost Titan ค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะเรียกโปรแกรม XSplit Gamecaster ขึ้นมา แล้วก็สุดท้ายค่ะ เป็นตัวเรียกโปรแกรม Steel Series Engine สาม อ่ะ ทีนี้ค่ะ มาถึงอีกเรื่องหนึ่งที่ทุกๆคนรอคอยนะ ก็คือเรื่องของสเปคของมันเนี่ยแหละ บอกได้เลยว่าระดับ เอ็ม เอส ไอ แล้วค่ะ ไม่ธรรมดาแน่นอนนะ เริ่มที่ ซี พี ยู กันก่อนเลยค่ะ นี่มาพร้อมกับขุมพลัง Intel Core ไอ เจ็ด เจ็ดแปดสองศูนย์ เอช เค นะคะ ตัวนี้ค่ะ ที ดี พี อยู่ที่ สี่สิบห้า วัตต์นะคะ สัญญาณนาฬิกา สองจุดเก้า กิกะเฮิรตซ์ Turbo Max ได้ถึง สี่จุดสอง ค่ะ Cache แอล สาม เนี่ย แปด เมกนะ เป็นแบบ สี่ Core แปด Thread เมนบอร์ดที่เขาใส่มาให้ค่ะ แน่นอนว่าต้องเป็นของ เอ็ม เอส ไอ นะคะ แล้วก็ RAM ค่ะ นี่เป็น RAM แบบ Dual Channel นะคะ ดี ดี อาร์ สี่ ด้วย ใส่มาให้ถึง สามสิบสอง กิกเลย ซึ่งตัวนี้ค่ะเราสามารถอัปเกรดได้สูงสุดอยู่ที่ หกสิบสี่ กิกนะคะ แล้วเขาก็มีใส่มาให้เนี่ย ก็คือสล็อตที่ หนึ่ง แล้วก็สล็อตที่ สาม ค่ะ เพราะฉะนั้นอีก สอง สล็อตที่ยังเหลือคุณอัปเกรดได้เลยนะคะ ในส่วนของกราฟิกการ์ดค่ะ เขาก็ใช้เป็นตัว NVIDIA GeForce จี ที เอ็กซ์ หนึ่งพันแปดสิบ เลยนะ ซึ่งตัวนี้ค่ะ ก็จะเป็น RAM นะคะ จี ดี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ และ แล้วก็ความจุของมันจะอยู่ที่ แปด กิกค่ะ Bus Width สองร้อยห้าสิบหก บิตนะคะ Bandwidth สามร้อยสี่สิบสองจุดแปด กิกะไบต์ต่อวินาทีค่ะ แล้วก็ตัว CUDA Core นะคะ ให้มา สองพันห้าร้อยหกสิบ unit ค่ะ ในส่วนของ จี พี ยู Clock นะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง เมกะเฮิรตซ์ Memory Clock ค่ะ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเก้า เมกะเฮิรตซ์ แล้วก็ Boost Clock อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เมกะเฮิรตซ์ค่ะ อ่า มาดูในส่วนของ Storage กันบ้างนะคะ ตัวนี้ค่ะเขาก็ยังมี Storage มาให้เนี่ยทั้ง สอง แบบเลยนะ ก็คือทั้งตัว เอ็ม ดอท ทู เอส เอส ดี ซึ่งตัวนี้ต่อ RAID ศูนย์มาให้ด้วย เป็นเทคโนโลยีของเขาที่ชื่อว่า Super RAID สี่ ค่ะ ความจุของมันนะคะก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกค่ะ แล้วก็ค่า Benchmark ตามนี้เลยนะ บอกได้เลยว่าสุดติ่งจริงค่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ ให้เป็นฮาร์ดดิสก์จานหมุนขนาด สองจุดห้า นิ้วมาอีก หนึ่ง ลูก ความจุหนึ่งเทราไบต์ค่ะ ก็สำหรับเก็บข้อมูลของเรานะคะ อ่ะ ทีนี้ในส่วนของผลคะแนน Benchmark ซี พี ยู ค่ะ ด้วยโปรแกรม Cinebench อาร์ สิบห้า นะคะ คะแนนจะอยู่ที่ เก้าร้อยหก ซี บี ค่ะ แล้วก็ Ranking ของมันก็ตามนี้เลยนะคะ ก็ได้เห็นสเปคของมันกันไปแล้วค่ะ ทีนี้นะ เดี๋ยวเรามาทดสอบเรื่องของภาพแล้วก็เสียงกันบ้างค่ะ ที่เรียกได้ว่าเป็นตัวชูโรงของโน้ตบุ๊กเครื่องนี้เลยนะ ก็จะเปิดตัวอย่างหนังให้ได้ดูกันเหมือนเดิม Valerian and the City of a Thousand Planet ค่ะ เรียกได้ว่า Keep Standard นะ จะได้เปรียบเทียบกันกับตัวเก่าได้ค่ะ อ่า มาแล้ว ด้วยความที่มันเป็นจอ ไอ พี เอส ด้วยนะ แล้ว refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ เพราะฉะนั้นภาพไม่มีขาดตอนแน่นอนค่ะ ดูความ smooth ความสวยงามของสีสันนะคะ นี่ คือฉากจะมืดแค่ไหน เราก็ยังสามารถมองเห็นรายละเอียดของมันได้ชัดเจนค่ะโหยฉากนี้สวยมาก นี่ นะคะ แล้วก็ความสว่างของหน้าจอ อันนี้เนี่ยอยู่ในจุดที่สว่างสุด เดี๋ยวเมย์จะลองปรับมืดสุดให้ได้ดูค่ะ ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะคะ ถ้าดูในห้องมืดๆอ่ะคงพอดีแหละ แต่ว่าพอดีในห้องมันจะมีแสงเยอะนิดนึง อ่ะเดี๋ยวเมย์ขอกลับไปเป็นที่สว่างสุดเหมือนเดิมก่อน ดูภาพไปแล้ว เรื่องเสียงมั่ง
We're a team.
เฮ้ย สุดยอดจริงๆค่ะสำหรับระบบเสียงของเจ้าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะคะ เรียกได้ว่าตัว Giant Speaker ที่เขาใส่มาเนี่ยได้ทั้งเรื่องของความดัง คุณภาพของเสียง มิติของเสียงสุดยอดมากๆค่ะ ใครที่จะเอาไปใช้ดูหนังฟังเพลงหรือว่าเล่นเกมนะคะ คุณแบบมันสุดติ่งแน่นอนค่ะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลย ก็คือเรื่องของการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตค่ะ ตัวนี้นะเขาจะมาพร้อมกับตัว Killer Multi Gig ค่ะ ที่จะรองรับการต่ออินเทอร์เน็ตที่ความเร็วสูงสุดถึง สิบ กิกะบิตต่อวินาทีเลยนะ เรียกได้ว่าไม่ว่าจะเล่นเกมออนไลน์ stream เกมหมดห่วงแน่นอนค่ะ ส่วนผล benchmark อื่นๆนะคะ ทั้งในเรื่องของ ทรี ดี Mark Fire Strike แล้วก็การเล่นเกมเนี่ย เอาไว้มันเข้าไทยเมื่อไหร่ เมย์จะจัดให้ได้ดูกันอีกรอบนึงค่ะ แล้วก็เรื่องของราคา อ่า หลายๆคนอยากรู้โหยตัวนี้เท่าไหร่นะ จะได้เตรียมตังค์เอาไว้ถูกงี้ ยังไม่ทราบนะคะว่าเข้าไทยราคาจะเท่าไหร่ แต่เมย์กล้าฟันธงเลยตัวนี้นะ ราคามดกัดแน่นอน นี่ แล้วสำหรับวันนี้ค่ะเมย์ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามของเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณ เอ็ม เอส ไอ ด้วยนะคะ ที่เชิญเรามาถึง Headquarter ได้มารีวิวของสดๆ ใหม่ๆกันก่อนค่ะ เทปหน้านะคะเมย์จะมีอะไรดีๆ มาให้ติดตามชมกัน ก็อย่าลืมค่ะอ่ะ แล้ววันนี้นะคะเมย์ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ